ครับสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ งานลอยกระทงในเขตของเทศบาลเมืองระยองนะครับผม วันนี้วันที่ 5 นะครับ 5 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตอนนี้ก็ทุ่มฝ่านะฮะ บริเวณถนน ข้างๆสวนศรีเมืองนะครับผม วันนี้คนค่อนข้างจะเยอะจัดเลยนะครับ ส่วนในจุดตรงนี้เป็นจุดลอยกระทงนะครับ ยังไม่มีใครลอยนะเพราะว่ายังหัวค่ำอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระทงอยู่กลาง แม่น้ำนะครับผมจะเป็นแม่น้ำเล็กๆนะเป็นคลองนะครับ นี่นะฮะสองฝั่งก็ เต็มไปด้วยผู้คนนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดลอยกระทง จุดหลักๆนะครับผม ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีจุดจำหน่ายกระทงนะครับผม
ลอยกระทง แอนเขาเห็นว่าดอกไม้มันเหลือเขาจะได้ความเสียดายของมันอะมันไม่โดนลงมาแล้ว มันเขาก็เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ โอ้แต่มองผู้ชายล้ม นางแอน
ไม่รู้ไหมทำไม ถึงมันจะเป็นตรงนี้แต่มันรอด
นั่นนะครับ เป็นสะพานข้ามไปฝั่งวัดโคดนะครับ เทศบาลนครระยองนะครับผม คนเยอะจัดเลยนะครับ แต่ละจุดก็มีแต่ ฝูงชนนะครับก็ ตรงนี้เป็นจุดหลักของในเขต เทศบาลนครระยองด้วยนะครับ ก็ด้านไกลๆนั่นนะฮะ ในฝั่งถนนนะก็จะเป็นร้านค้านะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งร้านค้านะครับ ผมมาอยู่บนสะพานโคด สวนศรีเมืองนะครับผม คนเยอะนะฮะบนนี้ก็คนเยอะนะครับ รู้สึกว่าจะโยกเยกโยกเยกด้วยนะครับ นี่นะครับก็ด้านบนนี้ เราจะเห็นจุด ชมวิวในมุมสูงนะครับ ผมต้องเดินไปด้วยนะครับเพราะว่า คนเขาไหลๆตามกันไปนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของวัดโขดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของสวนศรีเมืองนะครับ ครับในงานก็คึกคักไปด้วยผู้คนนะครับ ที่มาเดินหาของกินกันนะแล้วก็ รอที่จะลอยกระทงด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนเวทีที่จะมี การละเล่นนะปีนี้ไม่มีนะครับ ก็น่าจะ งดไปนะครับก็จะเหลือเฉพาะส่วนที่ ใครอยากจะมาลอยกระทงก็ มาลอยได้แล้วก็ในส่วนที่ คนอยากจะมาเดินหาของกินนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศก็จะ เป็นแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เดินขึ้นสะพานนะครับ คนก็ แย่งกันขึ้นนะฮะเบียดเสียดนะครับ นั่นนะครับ ปีนี้ก็มีแค่เวทีประกวด นางนพมาศแค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะตอนนี้ยังไม่มีการประกวดนะครับ แต่ในส่วนที่ คนอยากจะลอยกระทงตอนนี้ก็ลอยได้นะครับ ก็จะมีการลอยกันแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็ จะมีของกินในส่วนที่ บริเวณเขาจัดงานนะครับ นี่นะครับ ก็ของกินก็จะแบบนี้นะก็เหมือนกันทุกๆปีนะครับผม นี่นะครับ ถือว่าปีนี้เป็นอีกปีนะที่ คนให้ความสนใจนะครับในส่วนของที่ สวนศรีเมืองนะครับผม บางร้านก็สินค้าหมดแล้วก็มีนะครับ ก็ว่าวันนี้คนเยอะนะฮะสินค้าก็ ค่อนข้างจะขายดีนะครับ เพราะว่าบางคนก็มา ตั้งแต่ยังไม่มืดนะครับแล้วก็ รู้สึกหิวกันก็มาซื้อของกินที่นี่นะครับ
ใช่ก็บอกผม ว่าวันนั้นโทรกลับไปก็บอกว่าเบอร์นี้เป็นสแปม
ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านชมรมผู้สูงอายุนะครับผม ก็จะมีพวกจำหน่ายพวกกระเป๋านะครับ นี่นะชมรมผู้สูงอายุ รวมศิลป์เทศบาลนครระยองนะครับผม ก็จะมีจัดจำหน่ายกระทงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกกระเป๋านะครับ กระเป๋าแบบนี้ก็180นะครับ นี่นะครับอันนี้180นะครับ แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าสานนะครับนี่นะครับ แบบนี้ก็ อันนี้250นะครับ ตรงนี้ก็ จุดที่ จำหน่าย ทำกระทงกันสดๆนะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นกระทงอะไรนะครับ คล้ายๆกับมะม่วงกวนนะครับผม ป้าเป็นอะไรครับเนี่ยมะม่วงกวนเหรอ
มะม่วงกวนค่ะ
เท่าไรครับนั่นน่ะ
80 บาทจ้ะ
80 บาทนะครับผม ก็ ทีนี้ก็มีนะครับมี เป็นสินค้าของผู้สูงอายุที่นี่นะครับผม
หยิบไปได้เลยอันไหน อันนี้80ค่ะใครเอาไหมคะ80 80
ค่ะซึ่งตอนนี้การแสดงของเราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยค่ะ เรียนท่านประธานการจัดงานและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ พวกเราโรงเรียนนครระยองวิทยาคมวัดโบสถ์ใต้ จะมาโชว์การแสดงชุด นาฏยะลีลาเนียงอัปสราเทวี ที่พวกเราได้ไป
ตรงนี้เป็นนิทรรศการนะครับผม ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับผม
ได้อย่างเดียวก็อร่อยนะจ๊ะ เมื่อวาน หน้าตาเป็นไงอ่ะน่ากินนะ
ร้านนี้เป็นร้านข้าวเหนียวหน้าปูนะครับผม แต่คนเยอะนะครับ ใครอยากจะซื้อก็ต้องรอคิวนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นกุ้งนะครับผม กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ
ยาวทุกร้าน เดี๋ยวจับเอาหายคิวหาย
นี่นะครับ
นี่ตัวเองถูก
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านขนมชั้นนะครับผม3 กล่อง 100นะครับผม กล่องเล็กๆนะครับ ทุกร้านก็เต็มไปด้วยลูกค้านะครับผม โอเคนะครับผมก็ คงจะประมาณนี้นะครับผม